บังยี Channel สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ สวัสดีผู้ติดตามแล้วก็ผู้ที่ยังไม่ได้ติดตามนะครับ ก็ ใครที่มีความสนใจในเรื่องของเงินโบราณหรือของโบราณต่างๆ ก็สามารถจะติดตามบังได้นะฮะบังมาให้ความรู้ อยู่ตลอดเวลานะครับผม ถ้าสมมติว่าใครไปเจอข้อมูลที่ที่ไหนก็แล้วแต่นะฮะ แล้วก็มีความสงสัยว่ามันคือเรื่องจริงหรือไม่จริง ก็สามารถจะสอบถามได้ในคอมเมนต์หรือ สามารถจะหาข้อมูลที่บังเคยอัดวิดีโอไว้แล้วได้นะครับผม ก็หรือสามารถจะติดตามช่องบังได้นะ ก็มีความรู้มามาเรื่อยๆนะครับผมนะ ซึ่งวันนี้ก็มีคำถามยอดฮิตนะครับที่ถามเข้ามานะฮะว่า ธนบัตรเนี่ยคือพอดีผมไม่แน่ใจนะฮะว่า ทุกคนเนี่ยไปเจอจากไหนนะฮะ YouTube หรือใน Facebook นะฮะว่า ธนบัตรใบนี้นะครับมี มีคนประกาศรับซื้อในราคา เก้าหมื่น บาทนะบางเนี่ยมาเสนอคือหลายๆคนมาเสนอให้ผมเนี่ยเนี่ยเห็นเขาประกาศราคาหลักหมื่นเนี่ย เก้าหมื่นเนี่ยบางรับซื้อไหมอะไรยังไงวันนี้ก็จะมาให้ความรู้ว่าจะมาตอบคำถามว่า เก้าหมื่น เนี่ยจริงหรือไม่จริงนะครับผม ก่อนอื่นเลยนะครับผมนะฮะธนบัตรใบนี้นะครับเป็นธนบัตรถ้าเป็นภาษานักสะสมก็จะเรียกว่าธนบัตร โทมัสเนื่องจากผลิตที่บริษัทโทมัสนะก็เขาพอเวลาคุยกันในในหมู่นักสะสมเขาจะเรียกว่า สิบบาทแบบแบบโทมัสนะฮะแต่ถ้าเป็นภาษาทางการ ก็ จะเรียกว่าธนบัตรแบบเก้าที่จริงก็ถ้ามาสามารถเรียกได้ทั้งสองนะฮะบางทีเขาก็เรียกว่าแบบเก้าบางทีก็เรียกว่าโทมัสนะ นะก็ประมาณนี้นะ โดยสรุปนะครับ ธนบัตรใบนี้มีราคาหลัก เก้าหมื่น จริงไหมนะฮะ ถ้าฟังดีๆนะถ้าสมมุติว่าเป็นธนบัตรปกติทั่วไป ไม่ได้มีอะไรแปลกเลยนะครับ ไม่ได้มีอะไรแปลกเลยนะครับ ธนบัตรใบนี้ณปัจจุบันนี้นะแต่ก่อนแต่ก่อนนะครับขอพูดราคาแต่ก่อนก่อนราคาแต่ก่อนนะฮะเมื่อ สองสาม ปีที่แล้วธนบัตรใบนี้อยู่ที่ประมาณ สามร้อยถึงสี่ร้อย บาท นะฮะแต่ณปัจจุบันนี้นะครับ เล่นกันร้อยกว่าบาทนะฮะ ดังนั้นผมขอแทรกนิดหนึ่งนะฮะ การที่เรายิ่งยิ่งมียิ่งอายุนานไม่ได้หมายความว่าราคายิ่งขึ้น นะมันอยู่ที่กระแสด้วยบางทีนะฮะ บางทีสิบอ่าหนึ่งปีสองปีข้างหน้าราคาอาจจะขึ้นก็ได้ราคาอาจจะลงกว่านี้ก็ได้นะดังนั้น อายุไม่ได้การันตีว่า มันจะขึ้นตลอดนะฮะมันจะขึ้นตลอดบางทีมันก็ตกมันณปัจจุบันนี้ราคาธนบัตรดิ่งลงนะฮะดังนั้นใครที่ไม่ขาย เมื่อ สองสาม ปีที่แล้วเนี่ยถือว่าพลาด นะถือว่าพลาดมากเพราะว่าเมื่อเมื่อสามปีที่แล้วราคาพุ่งแต่ณปัจจุบันนี้ราคาดิ่งลงนะฮะเนื่องจากธนบัตรออกมาเยอะ โดยสรุปแล้วนะครับธนบัตรใบนี้ณปัจจุบันนี้นะฮะถ้าปกติทั่วไปไม่ได้มีอะไรแปลกราคาอยู่ที่ ร้อยกว่าบาทนะครับผมนะฮะร้อยกว่าบาท แต่ถ้าสภาพไม่ดีก็หลักสิบ นะสภาพไม่ดีก็หลักสิบดังนั้น นะฮะเก้าหมื่นบาทเนี่ยถ้าเป็นธนบัตรแบบนี้ไม่จริง นะฮะไม่จริง เอ้าแสดงว่าเขาโกหกเลย ไม่ใช่ครับไม่ใช่เขาไม่ได้โกหกเขาบางคือผมประเด็นคือผมไม่ได้ดูโพสต์เขาอะแต่เมื่อไหร่ที่เพื่อนๆเจอธนบัตรแบบนี้ คิดในใจเลยว่าธนบัตรใบนี้นะครับ ราคาไม่เกินสองร้อยบาท นะคือร้อยกว่าบาท นะอันนี้คือข้อมูลข้อมูลแบบตรงไปตรงมานะฮะเพื่อนๆจะเชื่อหรือไม่เชื่อแต่เดี๋ยวผมมีหลักฐานแต่เดี๋ยวผมมีแบบ สิ่งสิ่งหนึ่งข้อมูลหนึ่งที่จะทำให้เพื่อนๆแบบพิจารณากันเองว่าจะเชื่อผมหรือเชื่อเขานะ เพื่อนๆตั้งในใจเลยว่าธนบัตรแบบนี้ไม่เกินสองร้อยบาทดังนั้นเมื่อมีคนประกาศหลักหมื่น เพื่อนๆต้องอ่านรายละเอียดที่เขาต้องการบางทีอาจจะเป็นข้อมูลที่จริงก็ได้แต่เขาต้องการเลขสวยเช่นเก้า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 หรือเลขเก้าหน้าเก้าหลังหรือเลขอะไรก็แล้วแต่นะฮะหรือธนบัตรผิดพลาดตรงไหนก็แล้วแต่นะฮะดังนั้นพอเวลาเจอสิ่งแรกที่ต้องทำคืออย่าไม่ใช่ว่าพอเจอคลิปคนอื่นประกาศราคาห้าหมื่นนี้ก็ไปตีว่าโกหกเลยไม่ใช่นะต้องต้องไปดูรายละเอียดที่เขาต้องการว่าเขาต้องการแบบไหนเช่นธนบัตรตลกพิมพ์พลาดแบบ ตรงนี้สีไม่มีหรืออะไรก็แล้วแต่นะลองอ่านรายละเอียดที่เขาต้องการ นะครับบางทีอาจจะเป็นเรื่องจริงก็ได้ซึ่ง อย่างที่ผมบอกคือเพื่อนๆจะเชื่อเขาก็ได้เชื่อผมก็ได้เพราะว่า เอ่อมัน ที่จริงมันมีราคากลางอยู่แล้วนะฮะสามารถจะพิสูจน์ได้แต่ผมก็ไม่สามารถที่จะไปบอกได้ว่าจะไปหาข้อมูลจากไหนนะว่าเพื่อยืนยันว่าสิ่งที่ผมพูดเนี่ยคือความจริงนะฮะแต่อยากจะบอกว่าผมพูดกันจริง แต่สิ่งหนึ่งที่ผมอยากจะนำเสนอให้เพื่อนๆพิจารณานะว่า มันมีราคา เก้าหมื่น จริงหรือไม่จริงอยู่ตรงนี้ฮะ ดูดีๆนะฮะ อยู่ตรงนี้ครับผม นะฮะ บางคนก็อาจจะเข้าใจแล้วว่าผมกำลังจะสื่ออะไรนะ แต่บางท่านก็ยังเอ้ยอะไรวะอะไรคือ อยู่ตรงนี้ครับ ถ้าสมมุติว่า มันมีราคา เก้าหมื่น จริงนะฮะณตอนนี้ผมมีเป็นปึกแบบนี้เพื่อนๆก็ลองคูณดูนะ ไม่ต้องคูณเยอะ นะไม่ต้องคูณเยอะคูณสัก ผมไม่แน่ใจว่าเท่าไหร่นะน่าจะหกสิบใบนะฮะหกสิบใบคูณ เก้าหมื่น นะ ดูสิว่าผมจะได้กี่ล้าน นะฮะดูสิว่าผมจะได้กี่ล้านซึ่ง อันนี้แค่ผมคนเดียวนะณปัจจุบันเนี่ยธนบัตรใบนี้ผมเชื่อว่าที่ชัดเจนคือน่าจะ หลักหมื่นใบมีอยู่แล้วนะฮะหลักหมื่นใบมีอยู่แล้วที่หลงเหลือในประเทศไทยถ้าหลักแสนเนี่ย ก็น่าจะถึงนะน่าจะถึงหลักแสนใบอีกนะที่มีในประเทศไทยดังนั้น ถ้าสมมติว่าในประเทศไทยมีหนึ่งแสนใบ นะฮะในประเทศไทยมีหนึ่งแสนใบ ลองคูณ เก้าหมื่น ดูโอ้โหประเทศไทยคงไม่ต้องทำอะไรเลย <laughs> ขายธนบัตรแล้วดีกว่านะฮะขายธนบัตรดีกว่าผมเนี่ย นะฮะ เก้าหมื่น คูณดูคูณคูณดู <laughs> ทำไมรู้สึกทองแดงทองแดงแล้วเพี้ยนเพี้ยน นะ คูณดูนะครับว่า เก้าหมื่น คูณหกสิบ จะเท่ากับเท่าไหร่ ดังนั้น ผมไม่ได้บอกให้เพื่อนเชื่อผมนะแต่ว่าเพื่อนๆก็ควรพิจารณากันเองว่า ข้อมูลข้อมูลอันไหนน่าเชื่อถือกว่านะฮะ ผมไม่ได้หมายความว่า เขาพูด ไม่จริงนะฮะแต่ว่าเรา บางทีเขาอาจจะมีรายละเอียดต่างๆนะเช่นเลขสวยลายเซ็นสวยนู่นนี่นั่นก็สามารถจะลอง ลอง เข้าไปอ่านได้นะครับแต่ถ้าเป็นธนบัตรทั่วไปไม่ได้มีอะไรแปลกเลยนะครับผมนะก็ บอกได้เลยว่า ร้อยกว่าบาท นะครับไม่ได้ไม่ได้ ไม่ได้หวังว่าให้เพื่อนๆเชื่อผมนะฮะเพราะว่า นะฮะผมก็มาให้ความรู้นะครับผมนะประมาณนี้นะฮะ ถ้าสมมติว่าผมพูดแล้วไม่ถูกใจใครๆบางอ่าใครบางคนนะที่แบบมีธนบัตรแบบนี้แบบโอ้โหอุตส่าห์เก็บมาหลายปีราคาแบบนี้เองอันนี้คือผมต้อง พูดตรงๆนะฮะว่าเขาเล่นกันประมาณนี้นะครับผมนะถ้าสมมติว่า อ่าไม่พอใจก็ต้องขออภัยเพราะว่านี่คือข้อมูลจริงๆที่เขาเล่นกันทั่วประเทศนะฮะ ด้วย ประสบการณ์ที่ผมเล่นมา สี่ห้า ปีนะครับผมนะก็ประมาณนี้นะครับ สวัสดีครับ